สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนสูตรนะครับ แนวทางการคำนวณเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ เราจะมาดูว่า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรสามตัวก่อนนะครับ สูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ สูตรนี้ ในแต่ละงวดจะมีเลขแค่สามชุดแบบนี้ นะครับ ก็มีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้าเก้าแปด หนึ่งหนึ่งหก หกเก้าศูนย์ นะครับ ห้าเก้าสาม นะครับ และ ห้าศูนย์สี่ นั่นเอง นะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคำนวณตัวเลขสามชุดทำกันยังไง นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้ทุกคนได้ทำเป็นคิดเป็นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จากงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ งวดนั้นที่ออกก็คือหกเก้าศูนย์กับหกศูนย์นั่นเอง นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ บางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกัน นะครับ วิธีการคิดนะครับก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับ ของงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เราใช้ปีพศในการตั้งทำในตำแหน่งสามตัวข้างหลังคือสาม หก เจ็ดนั่นเอง นะครับ มาตั้งทุกหลักนะครับ หลักร้อย หลักสิบ และก็หลักหน่วยนั่นเอง นะครับผม ทีนี้จุดตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับ ดูดีๆนะครับ ใครดูในงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้ นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งจุดแรก นะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง กับครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง สองจุดนี้บวกกัน นะครับ นี่คือตำแหน่งหลักร้อยที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวด ส่วนหลักสิบให้วงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเลขหน้า นะครับ ตรงนี้บวกกัน นะครับ นี่คือหลักสิบต้องใช้จุดนี้ตลอดทุกงวด หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข เลขศูนย์ตัวนี้มาตั้ง ตรงกับเลขห้าตัวนี้หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งก็มาตั้งนะครับ เลขห้าก็มาตั้งได้เลยนะครับ แบบนี้ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็มาตั้ง เลขหก และก็เลขห้ามาตั้งได้เลยแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้านะครับหนึ่งบวกหกจะได้เจ็ดนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้ ได้สองนะครับ สองให้เพิ่มเป็นสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้า ห้าเพิ่มเป็นหกแบบนี้ จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักร้อยนะครับหลักสิบก็เช่นกันได้ศูนย์นะครับบวกกันได้แปด บวกกันได้แปดนะครับแปดเพิ่มเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหกเอ่อห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งเช่นกัน บวกกันได้สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้า เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ นะครับสังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับมากกว่าตัวหนึ่ง ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วยจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่ถ้าเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะคัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน นะครับให้เหลือสิบห้าคู่นะครับเราจะไปตัดที่หลักหน่วยออกนะครับเพราะมีหกตัวนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง สองจุดนี้นะครับบวกกัน นะครับแบบนี้สองบวกศูนย์ได้สองนำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ เสร็จแล้วก็บวกกันนะครับสองบวกเจ็ดจะได้เท่ากับเลขเก้า เลขเก้าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับเลขหกตัวนี้ แบบนี้เลขเก้าเป็นเลขคี่ให้ทุกคนวงไปที่เลขคี่แบบนี้ เลือกออกมาก็จะได้สิบห้าคู่ นะครับแต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้น นะครับตามตัวอย่างที่ผมได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นะครับเราจะฟันธงหลักร้อยแค่ตัวเดียวหลักสิบแค่ตัวเดียวนะครับมาวางคู่กับเลขสามห้าเจ็ดตัวนี้ นะครับตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้สามนะครับนำมาวาง หลักสิบบวกกันได้สองนำมาวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกกันนะครับ สามบวกเจ็ดจะได้สิบก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้านะครับ ตัวนี้สองบวกเจ็ดจะได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่ คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับศูนย์บวกห้าได้ ห้า ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า ผลบวกของห้านั่นเองนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขง่ายๆนะครับเราเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่าง จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงไปที่หลักสิบเราก็นำเลขห้าเก้าตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับเลขที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเลขห้า เลขเก้าและก็เลขสามชุดแรกนะครับ ห้า เก้า แล้วก็ห้าชุดที่สอง แล้วก็ห้า เก้า เจ็ด ชุดสุดท้ายนั่นเองเลขก็จะได้งวดละสามชุดแบบนี้ ไปเสี่ยงสั่งสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเองนะครับสิบหกพฤษภาออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับงวดนั้นกองสลากตักมาห้าเก้าสามนั่นเอง เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่ง ที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับสามตัวข้างหน้าเป็นลุ้นกันเอาเอง นะครับงวดถัดไปนะครับเราอยากจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำเรียงให้ถูกต้อง นำปีพศมาตั้งทำแบบนี้ นะครับตั้งทำแบบนี้ ตำแหน่งใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองของเลขท้ายนั่นเองตรงนี้บวกกัน นะครับหลักสิบก็จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักพันรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง แบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งและก็หลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเองนะครับเราก็นำตัวเลขมาวางเหมือนเดิมนะครับเลขสามมาวางตัวนี้ นะครับสี่บวกเจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง เลขศูนย์มาวางนะครับตัวนี้สี่บวกสี่ได้แปด เลขห้ามาวางนะครับแล้วก็เลขสี่ก็มาวางแบบนี้ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเลขแปดนะครับบวกลงมานะครับตัวนี้ได้เจ็ด บวกกันได้ห้านะครับห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า นะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ เลขห้า เลขสี่ บวกกันได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง สองและก็สามแบบนี้นะครับ บวกได้สิบคือศูนย์บวกได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้านะครับหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับทีนี้ถ้าจับคู่กันก็เหมือนเดิมนะครับจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ นะครับสามสิบคู่นะครับเราจะคัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนสิบห้าคู่ เพราะว่าถ้าเกิดสามสิบคู่ไปคูณหลักร้อยด้วยห้าตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชุดมันเยอะมากนะครับ วิธีการตัดใช้จุดเดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดนี้บวกกันนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้ามาวางตัวนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกก็คือหก เลขหกตัวนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัวเลือกนะครับ แบบนี้เป็นเลขคู่นะครับบวกไปที่ศูนย์ สองและก็สี่แบบนี้ ก็จะเหลือสิบห้าคู่ เลขจะเหลือแค่สามชุด นะครับเราไปคัดที่หลักร้อยกับหลักสิบออกมาอย่างละตัวนะครับตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้แปด นะครับตรงนี้บวกกันได้สามนะครับแบบนี้ นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์นะครับผลบวกของห้านะครับคงจะพอเข้าใจนะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์ก็ต้องเป็นตัวแทนห้านะครับ วิธีการเลือกก็เหมือนเดิม ตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นแหละที่เราฟันธงในงวดถัดไปนะครับหลักร้อย แล้วก็หลักสิบนั่นเองนะครับ เราก็นำเลขห้าศูนย์ไปจับคู่กับศูนย์ สอง สี่ที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นห้า ศูนย์แล้วก็ศูนย์นะครับ ห้า ศูนย์แล้วก็สองนั่นเองแล้วก็สุดท้ายนะครับห้า ศูนย์แล้วก็สี่แบบนี้ นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหนึ่งมิถุนาออกสิบหกมิถุนายนนะครับงวดนั้นออกมา ห้าศูนย์สี่งวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่ง ที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับผม นี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับทีนี้เราไปดูงวดหน้ากัน นะครับอันนี้คืออดีตไปแล้วนะครับเราไปดูงวดหน้ากัน นะครับ สูตรการคำนวณเป็นเพียงแนวทางการคำนวณนะครับเราสามารถคิดเองทำเองได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ทีนี้ถ้าจะตัดให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมเข้าไป นะครับจุดนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับถ้าทำให้ดูตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ให้ทักหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง นะครับใครสนใจที่อยากจะคิดเป็นทำเป็นนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ เราจะมาดูงวดหน้ากัน เราจะมาดูว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราตั้งเหมือนเดิมนะครับห้า หก เจ็ดคือปีพศนั่นเอง ตำแหน่งใช้จุดเดิมตรงนี้ นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งที่สองเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกัน นะครับหลักสิบก็เหมือนเดิมหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่สูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีความชัดเจนนะครับทุกคนสามารถคิดเองได้ทุกงวดนะครับผม หลักหน่วยก็วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนั่นเอง เราก็นำเลขมาตั้งเลขหนึ่งนะครับสี่บวกสี่ได้แปดก็มาตั้ง เลขแปดมาตั้ง แปดบวกหก สิบสี่ก็มาตั้ง นะครับเลขห้ากับเลขแปดมาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้ แล้วก็บวกลงมาหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับแปดบวกหก สิบสี่ นะครับได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่นั่นเองนะครับ นี่คือหลักร้อยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแปดบวกห้า สิบสาม สี่บวกได้สิบคือศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนี่คือหลักสิบ จดไว้ดูได้นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับแปดบวกหก สิบสี่นะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับสี่เป็นห้า ห้าเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้านี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับงวดหน้านะครับ ถ้าจับคู่กันสองตัวก็จะได้สามสิบคู่ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูว่าสิบห้าคู่ได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ เราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สอง ของเลขท้ายนั่นเองนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งมาวางตรงนี้ นะครับ หนึ่งบวกเจ็ดจะได้เท่ากับเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นเลขแปดตัวนี้เป็นเลขคู่ ตามสูตรแล้วนะครับสูตรยังไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวท้ายนะครับน่าจะเป็นเลขคู่ ที่จริงเลขคู่มีทั้งหมดอยู่ ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิด นะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้น เลขคู่ก็น่าจะมากับสูตรนี้นะครับสี่ หก แปดนั่นเอง เวลาจับคู่จะได้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแบบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือหลักร้อยนะครับ แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้จะเป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับสี่ หก แปดที่เราเลือกออกมานะครับ เป็นแนวทางในการพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับคืองวดหน้านั่นเองนะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถนำไปพิจารณาได้นะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ชอบตัวไหนก็ จดจำนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ นี่คืองวดวันที่สิบเอ่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นเองนะครับกับเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับผม ทีนี้เราไปดูเลขสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วก็จะได้งวดละสาม ชุดเช่นกัน นะครับงวดละสามชุดเช่นกันนะครับ เวลาคิดออกมาแล้วนะครับจะได้แบบนี้ นะครับสามชุดก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สองและก็สาม หนึ่ง นะครับเราจะมาดูวิธีคิดกันนะครับว่าคิดกันยังไงนะครับแล้วก็จะคิดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างนะครับแต่ผมต้องทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ทำตัวอย่างให้ทุกคนทำได้นะครับ งวดนี้นะครับ เราแนะแบ่งปันทั้งสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ สองตัวรัฐบาลเราก็จด ปีพศเช่นกันมาตั้งตัวนี้ ตัวเลขก็จดให้ถูกต้องเช่นกัน นะครับแต่จุดวิธีการคำนวณจะต่างกันนะครับฟังหลักสิบนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งดูให้ดีนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง นะครับสองจุดนี้บวกกัน ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกัน นะครับนี่คือสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ อย่าสับสนนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าสามตัวจะมีสามหลักส่วนสองตัวจะมีสองหลักแบบนี้ นะครับฝั่งหลักสิบนะครับเริ่มแรกให้ทุกคนตั้งเลขสามตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตั้งทุกครั้งฝั่งหลักหน่วยตั้งเลขเก้า นะครับอันนี้ตั้งทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้งนะครับแล้วเอาตัวนี้บวกกันสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์มาวางตัวนี้ นะครับห้าบวกสามได้แปดมาวางตัวนี้ สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอกว่าตัวนี้ต้องวางทุกครั้งแล้วจะวงจุดแบบนี้ให้ทุก ทุกจุดเลยนะครับทุกคนจะได้ทำได้ นะครับสามบวกห้าจะได้แปด ศูนย์บวกหกจะได้หก บวกกันได้สี่ สี่เป็นห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด มีห้าตัวเช่นกันนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับแปดบวกหก สิบสี่ สี่บวกสี่จะได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองแล้วก็เป็นสาม หลักหน่วยก็จะมีหกตัวเหมือนกับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เวลาจับคู่ก็จะได้สามสิบคู่ เราก็จะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ศูนย์บวกเจ็ดจะได้เจ็ดมาวางตัวนี้ นะครับ แล้วก็บวกกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับแค่จุดตำแหน่งไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เป็นเลขสี่เลขสี่เป็นเลขคู่เราก็เลือกเลขคู่ออกมาคือแปด ศูนย์และก็สองนั่นเอง เป็นสิบห้าคู่ นะครับแต่ทีนี้เราจะคัดให้เหลือแค่สามคู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จุดตรงนี้บวกกันได้เจ็ด นะครับตรงนี้สำคัญนะครับเราสามารถที่จะ นำไปตัดตัวเลขให้เหลือแค่ตัวเดียวไปจับคู่กับเลข หลักหน่วยสามตัวนี้ นะครับเวลาบวกกันจะได้เท่ากับเลขสิบสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้าอันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง เรามาฟันธงตัวเลขกัน นะครับ เลขสี่นะครับ ตัวที่มาพร้อมกันนะครับฟันธงไปที่หลักสิบนำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นเลขสี่แปด นะครับเป็นเลขสี่ศูนย์และเลขสี่สองนั่นเอง งวดละสามชุดเหมือนกันกับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสิบหกพฤษภาออกวันที่ หนึ่งมิถุนายนออกมาสี่สองนั่นเอง เห็นไหมครับ สี่ และก็สอง ไม่มีการอุปโลกไม่มีการยกเมฆนะครับเลขทุกตัวที่เราจดออกมานะครับมาจากเลขที่กองสลากเขาตักค่าตวงมานะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ นะครับผม งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากอีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำเรียงให้ถูกต้อง นำปีพศมาตั้งทำ แบบนี้นะครับแล้วก็วงไปที่เดิมนะครับ หลักสิบวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ของเลขหน้า หลักหน่วยก็วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง นะครับและจุดนี้ เลขสามนะครับต้องวางทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้ง หลักหน่วยก็เช่นกันเป็นเลขเก้าต้องวางทุกครั้ง แบบนี้เป็นเลขคงที่นั่นเอง ห้าบวกหนึ่งได้หกมาวาง นะครับสี่บวกสองได้หกก็มาวาง บวกกันได้แปด ได้สองนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือหลักสิบจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับหกบวกหก สิบสองนะครับสี่บวกสองได้หก หกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งมีทั้งหมดหกตัวนั่นเอง จับคู่ทุกครั้งก็จะได้สามสิบคู่ นะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งคือสิบห้าคู่ก่อน นะครับให้ทุกคนวงไปที่เดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง สามบวกสามจะได้เท่ากับเลขหก นำมาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับบวกกันนะครับจะได้เท่ากับเลขสิบสามก็คือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเลขสามตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับให้ทุกคนเลือกไปที่เลขคี่แบบนี้ออกมานะครับก็จะได้สิบห้าคู่ นะครับที่จริงสิบห้าคู่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าสองตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ มีหนึ่งร้อยประตูนะครับเราถูกได้แค่หนึ่งในร้อยนะครับถ้าเป็นสามตัวนี้หนึ่งในพันนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ และถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยทั้งหมดจะเป็นหนึ่งในล้านนะครับ อาจจะถูกยากหน่อยแต่ก็มีคนถูกทุกงวดนะครับ ไม่แน่นะครับงวดหน้าอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ นะครับผม ทีนี้เราจะฟันธงไปที่ หลักสิบเลือกมาแค่ตัวเดียวตรงนี้สำคัญมากนะครับ เป็นเลขหกนั่นเอง นะครับ หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะครับสามตัวแทนแปดนะครับผลบวกของห้านั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกฟันธงตัวเลขได้นะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันระหว่างข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ นำไปจับคู่กับเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ สาม เจ็ดนะครับชุดแรก สาม เก้า และก็สาม หนึ่ง เลขสามชุดน้อยมากนะครับชุดเดียวอย่าไปวัดดวงนะครับอย่าไปเสี่ยงเลยนะครับมีโอกาสพลาดสูงมากสามชุดนี่น้อยมากนะครับอย่าไปตัดทิ้งกันแล้วกัน นะครับหนึ่งมิถุนาออกสิบหกมิถุนายนนะครับ ออกไปที่สาม หนึ่ง เห็นไหมครับสาม หนึ่งแบบนี้ถูกได้ แบบนี้ถูกได้ นะครับทีนี้ไปดูงวดหน้ากันนะครับทีนี้ถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้นะครับเราสามารถนำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับ และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับผมดูแลให้คำแนะนำด้วย นะครับใครสนใจสูตรแบบนี้นะครับติดต่อรับข้อมูลได้ นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งเอาไว้นะครับก็คือเบอร์นี้นั่นเอง นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับสูตรที่ผมส่งไปให้ก็จะมีสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ นำไปพิจารณานะครับในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ถ้าชอบ นะครับผม ทีนี้ ค่าครูเราคิดงวดละเก้าสิบเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้นะครับผม ทีนี้เราไปดูงวดหน้ากัน เราจะมาดูสองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมบ้างว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างนะครับเลขนี้ออกไปแล้วนะครับตั้งปีพศเหมือนเดิมแบบนี้ นะครับจุดก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักแสนไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ฝั่งหลักหน่วยก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้ากับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน นะครับ เริ่มแรกตรงนี้เราก็ตั้งเลขสามก่อน อันนี้ ต้องตั้งทุกครั้งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเลขเก้าตั้งทุกครั้งนะครับห้าบวกสี่ได้เก้านะครับแปดบวกสี่ สิบสอง บวกกันได้แปด ได้ห้า นะครับ ได้สาม ได้สี่ ได้ห้าได้หกแล้วก็ได้เจ็ดมีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ นะครับเก้าบวกห้า สิบสี่ สองบวกหกได้แปด บวกกันได้สองนะครับสองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ เวลาจับคู่นะครับจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่นั่นเอง เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับสิบห้าคู่นะครับจะได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักสิบครั้งที่สองของ เลขท้ายนั่นเองบวกกันได้เท่ากับเลขสามมาวางตัวนี้ นะครับบวกกันนะครับจะได้เท่ากับเลข สิบนั่นเองสิบคือศูนย์ ศูนย์คือสิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดหน้านะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับตามสูตรแล้วน่าจะเป็นเลขคู่ นะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดจะเป็นตัวไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดเราเลือกตัวที่มากับสูตรนี้ สูตรนี้ก็ยังไม่ผิดเช่นกันนะครับลองไปเช็คดูได้นะครับไปนั่งทำดูได้ เลขคู่ก็จะเป็นเลขสอง สี่แล้วก็หก นะครับผมก็จับคู่ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับแล้วก็สอง สี่ หกก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ นำไปพิจารณาได้นะครับถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม นี่คือสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคม นะครับหก เจ็ดนั่นเองนะครับทั้งหมดก็มีสิบห้าคู่เช่นกัน นะครับ แล้วเลขทั้งหมดนะครับสิบห้าคู่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ตรงนี้ นะครับหรือว่าสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับเราจะคัดมาแค่สามชุดเท่านั้นนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับถ้ารู้จุดนี้เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับมาจับคู่กับสอง สี่ หก ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนี่คือสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับเลขทั้งหมดห้าตัวนี้แต่จะเป็นตัวไหนแค่นั้นเอง ตัวนี้จะเป็นคำตอบสูตรที่ส่งไปสูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอกนะครับ ส่วนสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับตัวนี้ก็เช่นกันจะมีคำอธิบายบอกว่าคิดยังไงเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับห้าตัวห้าตัวนี้ มาจากคู่กับสี่ หก แปด ที่เป็นหลักหน่วยนั่นเอง แบบนี้ นะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับวันที่ หนึ่งกรกฎาคม นะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไปคำนวณด้วยตนเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้ นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเองนะครับหรือใครอยากจะโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยก่อนได้ นะครับผมสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับผมส่งไปให้ทั้งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างรัฐบาลที่ทำให้ดูนี่แหละ นะครับทีนี้ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ <coughs> อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ